สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันหนึ่ง วันที่โลกทั้งใบต้องหยุดนิ่ง เวลา แปดโมงสี่สิบหก นาที เครื่องบินโดยสารลำหนึ่ง พุ่งชนตึก World Trade Center ฝั่งเหนือใจกลางมหานครนิวยอร์ก ผู้คนยังไม่ทันตั้งตัว เวลาเพียง สิบเจ็ด นาทีต่อมา เครื่องบินลำที่สองก็ตามมาพุ่งเข้าชนตึกฝั่งใต้ ทั่วโลกจับจ้อง ด้วยความงุนงงตื่นตระหนกและใจหาย ควันไฟพวยพุ่ง ตึกสูงใหญ่ค่อยๆถล่มลงมาต่อหน้าต่อตา ผู้คนในตึกบางส่วน กระโดดลงมาเพื่อหนีไฟนักดับเพลิงกว่าร้อยชีวิตเสี่ยงตายเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ เสียงร้องไห้ เสียงขอความช่วยเหลือ ปะปนกับฝุ่นเศษซาก และความโกลาหล ผลกระทบบาดแผลที่ยาวนาน ในวันนั้นมีผู้เสียชีวิตเกือบ สามพัน คน สหรัฐอเมริกาประกาศสงครามกับการก่อการร้าย จุดเริ่มต้นของยุคใหม่ทางการเมือง และความมั่นคง ผู้คนทั่วโลกไม่เคยลืม ไม่ใช่แค่เพราะภาพเหตุการณ์ที่ติดตา แต่เพราะมันคือความสูญเสียของมนุษย์ด้วยกัน ไม่ใช่แค่เหตุการณ์โศกนาฏกรรม แต่มันเตือนใจเราว่าแม้โลกจะมืดมนเพียงใด ความหวังยังคงอยู่ในหัวใจของคนที่ไม่ยอมแพ้ เราจดจำไม่ใช่เพื่อติดอยู่กับอดีต แต่เพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก ในอีกฝั่งหนึ่งของโลก เขาคือศัตรูอันดับหนึ่งของอเมริกา OsamaBinLaden ชายผู้วางแผนโจมตีใจกลางมหานครนิวยอร์ก เขาบอกว่าสิ่งที่ทำลงไปคือการตอบโต้ความอยุติธรรม แต่ในอีกฟากของทำเนียบขาว จอร์จ ดับเบิลยู บุชลุกขึ้น พร้อมคำประกาศสงครามเขาบอกว่า อเมริกาจะไม่ยอมแพ้ต่อความหวาดกลัว